สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็มาพ้อกับมาดารามาดามอีกคือเก่าในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสอง มาดามสิมาวางแนวทางรัฐบาล เอ่อเอาอันไอ้วางแนวทางลาวสตาร์พ่อแม่พี่น้อง จะมาวางแนวทางของลาวสตาร์ทางช่องมาดามคำนวณสองจะมีลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยแล้วก็ ลาวสามัคคีเนาะสายขยันหันมาทางนี้ เพราะว่าสายขยันต้องไปฝั่งนี้ถ้าสาย รัฐบาลไทยลาวพัฒนาต้องอยู่มาดามคำนวณชาแนลเข้าไปติดตามชมพ่อแม่พี่น้องแตกกันสนั่นหวั่นไหวลงคลิปให้แล้วก็มีเนาะ สำหรับลาวพัฒนา เอาผู้ใดสิไปลาวสตาร์กับเซียนหนุ่มบาดนี้ ของเซียนหนุ่มกอดคอกันมา ศูนย์สองสองศูนย์เมื่อก่อนของเพิ่นเข่าบ่ฮื้อของผู้ใดฮื้อเข่า ของของเลขลับนางฟ้าบ่ของเซียนหนุ่มนี่สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จับคู่กับแม่น จับคู่กับแม่น สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด ของของเงิน ที่แม่นของเงิน ลับนางฟ้าบ่ฮื้อที่เข้าไปงวดที่ผ่านมา จำบ่ได้ เพราะว่าลงทุกวัน ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะไผสิตามของเซียนหนุ่มมื้อนี้ก็เจ็ดเซียนดังคือเก่าเด้อค่ะเด้ออยู่ในนี้เนาะชอบของใครตามของคนนั้น ชอบของผู้ใดล่อจิ้มของผู้นั้นเคยไปกับไผไปกับของผู้นั้นรับรองมาบ่ผิดหวังแน่นอน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขไม่เข้าไม่หลุด เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าหนึ่งกับสองสองตัวสี่หางเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้หลายหางพ่อแม่พี่น้อง แต่จะมีเขามีหลุดแน่นอนแต่ตัววิ่งตัวรูดให้จับตามอง สองตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสอง สามตัวสามหางหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งเก้าสองเก้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครเดือนดีสุขคนละพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่นเป็นของลับนางฟ้าบ่เดี๋ยวมาดามให้เบิ่งประวัติจังหน่อยอากาศขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งประวัติจังหน่อยว่าของแม่นเลขลับนางฟ้าบ่ที่เข้าไป หมู่บ้านมื้อวันซืนเนาะแม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง วันที่เก้านะคะวันที่เก้าเข้าไปที่หกหนึ่งตรงๆเลขลับนางฟ้าแล้วยังไม่หลุดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ตามต่อตามติดมื้อนี้ว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่เนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเพิ่นเลขลับนางฟ้าหามลาสายตาเอาพ่อแม่พี่น้องแล้วเบิ่งมาดามเขียนดู เลขลับนางทีพะนะ <laughs> โอ้ยมาดามเอ้ย โอ้ยบ่ผิดบ่แม่นเจ้าอีหลีเนาะเจ้ามาดามเออโอ้ยหัวกระเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขียน <laughs> เขียนให้เพิ่นใหม่ก่อนเด้อโอ้ยเลขลับนางทีพะนะ นะอุ้ย นะอุ้ยคักเนาะ เขียนไปได้จังใดล่ะคุณมาดามคือเจ๋งคักแต่เจ้าก็ได้จินตนาการ <laughs> จินตนาการไปได้คักได้แน่เว้าจนจบคลิปแล้วได้นั่นมื้อวานแต่มื้อวานแน่นั่นพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คือข้างนี้เด้นั่นข้างข้างซ้ายมันมื้อวานข้างนี้มันเหมือนข้างขวามันมื้อนี้ <laughs> โอ้ยเนาะคุณมาดามคะอ่ะกินยาพิษแพงเลยกินยาอัน แก้อักเสบไรแล้วเป็นไปแนวใหม่บ่อ่ะจัดไปพ่อแม่พี่น้องผู้ใดชอบของ ลับนางฟ้าตามตัวตามติดเลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ห้ากับหกสองตัวสี่หาง ห้าเจ็ด ห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหก สามตัวสามหางห้าหกเจ็ดห้าหกแปดห้าห้าหก สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ห้าเจ็ดหกเจ็ดสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวที่เน้นห้าหกเจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของเพิ่นเดินดีอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง เลขลับนางฟ้าเนาะ สาวน้อยคนสวย อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเป็นไดชอเชษชัยตัววิ่งตัวรูดยังบ่หลุดแม่นบ่ วันที่แปดจับคู่เข้านะคะศูนย์สามเด้อ วันที่เก้าก็ยังบ่หลุดวันที่สิบก็ยังบ่หลุดค่ะมื้อนี้ไปใหม่เด้อค่ะเด้อ วันนี้วันใหม่ตามต่อตามติดให้เป็นแฟนคลับช อเชษชัยยับมาชอเชษชัยให้มารูด ลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าหนึ่งกับสองสองตัว สี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ดสองแปด เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหาง หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่สองเจ็ดสองแปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หนึ่งสองเจ็ดแคปหน้าจอ เลี้ยวไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามโอ้ของดารามาดามกะตัววิ่งตัวรูดถึงถือว่าผ่านอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อยังบ่หลุดขนาดนั้นเด้อ มาอยู่มาอยู่ไปจังใดมาดามเจ้าเป็นจังใดวันที่หกเข้าตัวรูดวันที่เจ็ด กอดคอกันมาวันที่ วันที่แปดหลุดวันที่เก้ายังมาวันที่สิบมามื้อนี้เป็นจังใดดารามาดามมื้อนี้ไปเป็นคู่นี่เด้อมีคู่บ่เจ้า มื้อนี้เจ้าสิมีคู่บ่อยากมีอยู่พ่อแม่พี่น้องไผสิไปนำมาไปเป็นคู่เนี่ย ดารามาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์สามกับสี่สองตัวสี่หางสามหนึ่งสามสอง สี่หนึ่งสี่สองเบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสามหางสามสี่หนึ่งสามสี่สองสามสามสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่สี่หนึ่งสี่สองสามตัวเน้น สองหางสามสี่หนึ่งสามสี่สองแคปหน้าจอ เลี้ยวไปต่อเป็นของใคร เป็นของซอซองสุวรรณเนาะซองสุวรรณก็ถือยอยังบหลุดตัวนี้เจ็ดยังมาให้เห็นอยู่ ให้เจ็ดสองออกเจ็ดสี่พ่อแม่พี่น้อง วันที่เจ็ด วันที่ห้าอ๋อเขางวดเว้นงวดมื้อนี้ไปไหม มื้อนี้ไปไหม เพราะว่าของเพิ่นเข้าเจ็ดไปแล้วมื้อนี้ไม่เนี่ย อาจจะมาเป็นครูเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดถือว่าเดินดีอยู่พ่อแม่พี่น้อง มาดามก็บ่ได้เฮ็ดให้จักเที่ยว่าสิคำนวณว่าเจ็ดเซียนนี่ ตัวใดที่เด่นที่สุดสายวิ่งสายรูดเนาะจะได้เอาไว้เป็นแนวทาง ก็ยังบ่ว่างจักเที่ยพ่อแม่พี่น้องยังบ่มีเวลาจัดเวลาจัดโซนยังบ่ถูกหลายๆอ่ะมีแต่ฟ้าวลงให้ ผู้ใดสิตามของซ่องสุวรรณมื้อนี้มาไปซ่องสุวรรณให้มารูด ลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หาง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดสามตัวเออเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัว สามหางเจ็ด แปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ด แปดศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุบรรณแล้วไปต่อเป็นของ เลขมีที่มาคือบัวยางเลขมีที่มา เป็นจังใดคะ เป็นจังใดคะเลขมีที่มา จับคู่เขาแต่มือใดนี่ เขาแต่ตัววิ่งตัวรูดอยู่พ่อแม่พี่น้อง อ๋อนี่เด้มือวันที่เจ็ดเด้ของเพิ่นเขาแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะเขาตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้ไปใหม่ตามตัว ชอบอ๋อขอโทษขออภัยชอบของใครตามของคนนั้นพ่อแม่พี่น้องคะ ชอบของใครตามของคนนั้น เอาไว้เป็นแนวทางเพิ่นก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเนาะ คันเรียกว่าเขาว่าปังกะกราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นคันเลขเขาบ่ได้ปังก็ดีใจด้วยพ่อแม่พี่น้อง มีสองอย่างนี่ล่ะอ้าวจัดไปชอบของใครจิ้มของคนนั้น เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า หนึ่งกับสอง สองตัวสี่หางหนึ่งห้าหนึ่งหก สองห้าสองหกเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหาง หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองห้าสองหกสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสองห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร เมื่อไปอยู่สองเสี้ยนพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดเนาะหลุดอยู่สองเสี้ยนถือว่าเดินดีอยู่ตัวนี้ ถือว่าเดินดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ตามไม่ ของล็อกกิ๊กพารวยบ่ไป วันนี้วันใหม่ เป็นจังไดล็อกกิ๊กเจ้า ตัววิ่งตัวรูด มาให้เห็นอยู่มันบ่อ่ะมื้อนี้มือใหม่ตามตัว ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าแปดกับศูนย์ สองตัวสามหาง โอ้สองตัวสี่หางโอ้ยเบาคักเนาะสองตัวสี่หาง แปดหนึ่งแปดสอง <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง แปดหนึ่งแปดสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามตัวเน้น สองหางแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวยคนสวยที่ให้มาเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเช่นๆที่ให้ตัวเลขมาทางมาทางทั้งช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปต่อไปจะเป็นของฮานอยเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ